สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ แนวโน้มการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ที่มากขึ้นในอนาคตทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมรองรับปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น ด้วยการพัฒนาแพลตฟอร์มช่วยควบคุมและบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าของเครื่องชาร์จรถยนต์ อี วี ค่ะ
นายปราโมทสุดทรัพย์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและนายวรพจน์ รื่นเริงวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโชเซ่นเทคโนโลยีจำกัดร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาระบบควบคุมและบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าสำหรับเครื่องอัดประจุรถยนต์ไฟฟ้าหรือ evcharger ในระบบจำหน่ายแรงต่ำ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยบริหารจัดการโครงข่ายการจ่ายพลังงานไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ อี วี โดยนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ และอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูล Big Data โดยการรวบรวมข้อมูลการใช้พลังงานจากหม้อแปลงในระบบจำหน่ายของ PEA และจาก evcharger ในบ้านที่อยู่อาศัย เพื่อบริหารจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้า และวางแผนช่วงเวลาการใช้งาน evcharger ให้มีประสิทธิภาพ ไม่เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าจนเกินพิกัดของวงจร และลดหน่วยสูญเสียของระบบไฟฟ้าแพลตฟอร์มนี้ยังจะสามารถเชื่อมโยงกับระบบศูนย์สั่งการจ่ายไฟอัตโนมัติหรือ SCADA ของ PEA เพื่อรายงานข้อมูลแบบเรียลไทม์
การพัฒนาแพลตฟอร์มดังกล่าวนี้จะทำให้ PEA มีศักยภาพในการบริหารจัดการหม้อแปลงสายส่งการจ่ายไฟฟ้าเพื่อรองรับการใช้รถยนต์ อี วี อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะอีกไม่นานรถยนต์ อี วี จะมีราคาถูกลงเทียบเท่ารถยนต์น้ำมัน จนทำให้เกิดการใช้แพร่หลายมากขึ้นค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ